จู่ๆก็มีวัตถุประหลาดรูปร่างทรงกลมคล้ายอุกกาบาตพุ่งตกลงมาจากฟ้าด้วยความเร็วสูง แรงกระแทกทำให้เกิดหลุมขนาดใหญ่กลางพื้นดิน พร้อมคลื่นความร้อนที่แผ่กระจายออกไปทั่วบริเวณ ชาวนาคนหนึ่งซึ่งอยู่ไม่ไกลจากจุดตก เห็นเหตุการณ์ทั้งหมดกับตา เขารีบขับรถกระบะฝ่าฝุ่นควันเข้าไปดูด้วยความตกใจ มือหนึ่งถือปืนลูกซองติดตัวไปด้วยเพื่อป้องกันอันตราย เมื่อมาถึงขอบหลุม เขาพบยานอวกาศทรงกลมสีขาวตั้งตระหง่านอยู่ตรงกลาง ประตูยานค่อยๆ เปิดออกพร้อมกลุ่มควันหนาทึบ และชายลึกลับร่างสูงใหญ่ ผมยาวสลวยถึงเข่า สวมชุดเกราะประหลาดก็ก้าวออกมา เขาคือราดิส ราดิสยกมือแตะอุปกรณ์ข้างตาที่เรียกว่าสเกลเตอร์เพื่อวัดค่าพลังของชาวนา ตัวเลขที่ปรากฏขึ้นทำให้เขาหัวเราะเยาะอย่างดูถูก เพราะพลังต่อสู้ของมนุษย์ตรงหน้ามีค่าเพียง 5 เท่านั้น ชาวนาที่ตัวสั่นด้วยความกลัว ตัดสินใจลั่นไกยิงใส่ราดิส แต่ราดิสกลับยื่นมือเปล่ารับกระสุนไว้ได้อย่างง่ายดาย ก่อนจะดีดลูกตะกั่วกลับไปด้วยแรงมหาศาล กระสุนพุ่งทะลุร่างชาวนาจนเสียชีวิตในทันที ราดิสพึมพำด้วยน้ำเสียงหงุดหงิดถึงคาคาลอตว่าทำไมถึงยังไม่ปฏิบัติภารกิจกวาดล้างมนุษย์ทั้งโลกให้สิ้นซากตามคำสั่ง จากนั้นสเกลเตอร์ของเขาก็ตรวจจับพลังงานที่แข็งแกร่งกว่าคนธรรมดาได้ไม่ไกล ราดิสจึงทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้า มุ่งหน้าไปยังแหล่งพลังนั้นทันที ในอีกด้านหนึ่ง พิโกโลกำลังฝึกฝนตัวเองอยู่ท่ามกลางหุบเขาอันเปลี่ยวเสดียว เขาสะดุดหยุดลงทันที เมื่อสัมผัสได้ถึงพลังอันกดดันและน่าหวาดหวั่นจากฟากฟ้า ราดิสร่อนลงจอดต่อหน้าเขาด้วยท่าทีเหนือกว่า พร้อมเอ่ยดูถูกพิโกโลว่าเป็นเพียงขยะ คำพูดนั้นทำให้พิโกโลโกรธจัด เขาระเบิดพลังโจมตีใส่ราดิสอย่างเต็มแรง แต่เมื่อควันจางหาย ราดิสกลับยืนอยู่ตรงนั้นโดยไม่บาดเจ็บแม้แต่น้อย ความแตกต่างของพลังชัดเจนจนพิโกโลเริ่มรู้สึกหวาดกลัว ขณะที่ราดิสกำลังจะลงมือสังหาร สเกลเตอร์ของเขากลับส่งสัญญาณเตือนถึงพลังงานที่สูงยิ่งกว่าเดิม ราดิสมั่นใจทันทีว่านั่นคือคาคาลอต เขาจึงเปลี่ยนใจบินจากไปอย่างรวดเร็ว ทิ้งให้พิโกโลยืนสั่นด้วยทั้งความเจ็บใจและความอัปยศ